แฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel หลักอะคนล่าฝันครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ นำพาแฟนคลับแฟนช่องมื้อนี้ ตามย้ำโค้งสุดท้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดกับบ่ได้มาพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้มาสองงวดแล้วสามงวดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี มาหาคุณพ่อกับคุณยายเพิ่นตาดวงเฮงกับ แม่ย่ำดี มื้อนี้กับมาหย่อเสร็จโค้งสุดท้าย รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ของคุณยายกับคุณตาเพิ่น เสือออกมาลักษณะใดแฟนคลับแฟนช่องตามทีมงานเข้าไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อรูปแบบแนวทางของคุณตาเป็นเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปบอกไปจ่ากับคุณตาดวงเฮงกับแม่ยามดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ของไงมาไว้บ้านสร้างไงเข้าบ้านพี่น้อง เอฟ ซี โทษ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  ว่าธรรมดาพี่น้อง เอฟ ซี
ไงล่ะซื้อมาเงินสองงวดสามงวดสองงวดแล้ว
โอ้
หาเก้าเก้าหานี่หันมันบ่ถือ
สร้างไงเข้าบ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี โทษโทษโทษ อลังการงานสั่งพี่น้อง เอฟ ซี จากคุณยาย ครับว่าได้ดอกพี่น้องเนาะให้ลูกไส้ครับประสันแล้วว่า ใหญ่ครับผู้บาทพี่น้องโอ้เขาทาเขาทาเขาทา พูดนะพี่น้อง เอฟ ซี สร้างไงจอดอยู่บ้านเลยพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละเขาเอิ้นออกป้ายแดงของแท้ พี่น้อง พระธรรมดา โอ้ ถอยป้ายแดงเลยพี่น้อง ไม่เอี่ยมอ่องเลย
โอ้
อืมพี่น้อง ไม่เก่งเลยพี่น้อง เอฟ ซี ฮะขอไปหาคุณยายเพิ่นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหนาว
อืม
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดอยู่พ่อวันน่ะ
อืม
บ่ทันอยู่คงที่
อืม
แดดละอู้ละอู้ไปแล้วก็มาฝนตกใส่ไข่ละคนเนาะ
อืม
แล่นนำควายซั่นแหล้ว
ครับ
อืม
เอาควายเข้าห่มนะมัน
อ่าแล่นย้าน
<laughs> เอาควายเข้าห่มมา เดี๋ยวบ่ทัน
ครับ
ลงปีนลงไปอยู่บัด
อันติ ครับผมอ่ะ
สวัสดีคุณตาครับพี่น้อง เอฟ ซีครับสวัสดีคุณตาดวงเฮงครับพี่น้อง
ผม
เอฟซี
อ่าสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
อ่าสวัสดีครับอ่าอ่า
ถามคุณตาสักก่อนจะไปหาคุณยาย
อ่า อืม
อ่า
เนาะ
จะสร้างไงเข้าบ้าน สองจะโดนไปเลยเหรอพ่อสองวันเหรอ
เออเออสองงวดแล้ว
ฮะ
สองงวดแล้วได้
สองงวดแล้ว
อื
<laughs> เจ้ามัน
ม
โอ
ว่า
้
อืม
โอ้ถือเลขตัวนี้ไปออกรถไถไหมอยู่ที่พ่อเดี๋ยวนี้
ป้ายแดงบุเนาะ
ปัดโธ่
<laughs> เออล้านกว่า
เออ
อือ
เออลองเบิ่งตัวรุ่น
ล้าน
ป้ายแดงซ้ำเลย
เออ
เออ
เออป้ายแดงเลยรถไถใหญ่ป้ายแดง ครับอยู่ที่ครับผมอืม
ล้านนะ
สร้างไง
เออ
เออ
เหยียบบ้าน
โอ
นี่แหละเขาเอิ้นพญายสร้างเหยียบบ้านซุมื้อนี้
้ เออตัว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 
อืม
บ่ธรรมดา
ว่ามันเว้าเล่นเอ็นได้อีหลีตัวนี้
เออ
อืม โอ
เออ้
ไม่อย่าบัง
งวดงวดมันได้ตัวไหนพ่อคือได้ไป ออกสร้างไงเขามา
ว่าได้แต่แน่นอน คอน
แล้วก็ฝันที่แม่นของเราดิ
อืม
เนาะ ฝัน เราบ่ซื้อเลขหลายตัวพร้อมเด้
อืม
โอ้ยซื้อบ่กลับซ้ำแหมพ่อ
ผมบอกว่า
ฝันเจ็ดเก้านำเจ็ดเก้าถึงเจ็ดเก้าเนาะ
อืม เออ
อืม
ได้
โอ้หลายตัวเลยเด้หลายงวดเลยเด้
อืมอืมอ่า
เออ
เออ
อืม
เอาบ่ได้มานี่มาสู่มางวดนี้ละ
มา บางบุญมาจะบอกอันมาหาปู่อยู่บ่
มาอยู่ข้างบน
มา
เออมาอยู่พ่อ
คนไทยที่
พ่อพ่อบ่อยู่บ่แม่นติ
คนไทยที่เขาบอก
คนนั้นเขาซี่ตัวเดียว
เก้าสี่
มา
ครับเออได้ตัวนั้นบ่พ่อ
บ่ได้น้ำเบิ่น
โอ
ค่ายากน้ำบุญ
้
เอา
ใครอยากนำบุญอื ม
เบิ่งอันนั้นนี่เราบ่ได้ซื้อฮอดเลข
โอ
ฮอดเบอร์
อืม
้
อืม
ครับอืม
บุญแล้วแล้ว
เออ
พากันเป็นไข่แล้วเน่าเลยบ่เนี่ย
อืม
<laughs> เออ
ทั้งตาทั้งยาย
เออ
ไปน้ำบุญหมดติ
เออ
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 โอ้ยบ่ว่าดอกพี่น้อง
โอ้ม่วนบุญเด้เนาะอืม
เอออัน
ม่วนบุญก็ลืมเมื่อยซั่นแหล้ว
เออ
อืม
อ่าผู้เฒ่าก็ปวดแข้งปวดขาตัวมือ <laughs> ยมใส่กับบุญแท้ๆเออ
เพิ่นก็ว่าอยู่นั่นแล้วค่อยบอกแล้วว่าท่าน
เออ
<laughs> ปู่อยู่วัด
ครับ
อืม
อืม
เขาบอกสี่เก้าเก้าสี่ตัวเดียวตัวว่าท่าน
ครับอืมโอ้ยผู้บางคนพระพระก็ตีเป็นแปดเนาะพระเฒ่าเนาะ
อื
อืม
ครับ
พระเจ้าได้ฮอดสามตัวพุ่นแหล้วพ่อ
ม อืม
แปดสี่เก้า
แปดเก้าสี่อะ
แปดเก้าสี่
เออ
อืม
พระเฒ่าตายเนาะ
อืม
อายุเก้าสิบสี่ปี
ไม่ได้วันไหนแต่แรกมันเพิ่นมามา
โอ้
วันมาบ่
ครับฝันของพ่อแล้วพ่อพ่อฝันยังไงพ่อ
อืม
ว่าฝันว่า เห็น เห็นเงิน
หืม
เห็นเงินใบห้าสิบ
อืม
ว้าย
ห่ออยู่นะ มันเลี้ยวไปมันเห็นตาพระเจ้าแผ่นดิน
อืม
แต่ว่า แต่ว่าเงินใบห้าสิบ
แต่ว่าเป็นเงินใบห้าสิบ
เออ
เฮียบ่พอหรือว่าจังได
เออมันทิ่มอยู่นั่น
เขาเจ้าเฮ็ดเฮีย
อืมมันทิ่มอยู่อัน
อืม
เขียวเขียวมันยังมัน
เออซองเบิ่งติ
เออ เบิ่งคักๆก็เห็นเลขขึ้นมาหาเลขห้าสิบ
อืมแบ่งห้าสิบสิพ่อ
เออครับเออ
แม่งหาชิดแต่ว่าข้างในเป็น
แล้วเข้าไปเลยเห็นตาพระเจ้าแผ่นดินเดี๋ยว
เออเพ่งเข้าไปคักๆติ
อืม
เออเร่งมึง ว่า
โอ้
เออ
ก็เพิ่นยังบ่ได้เบิ่งไว้แล้วเก่าจังได๋เนาะ
คือมันเก้าห้าศูนย์ตั้งที่บอก
นะ
อื
อีหลีพี่น้อง
ม
ตอนนั้นนี่ฝัน
อืม
อืม
แต่หลายมือแล้ว
หลายมื้อแล้ว
อืมฝันแต่ต่องวดปุ่นละ
มันจะโต้งวดพุ่นน่ะ
อืม ไปสามสี่มือฝัน
อืม ไปเที่ยวบ่คือไปหยังพ่อจังไปพ้อเงินเฮีย
จัก มันจักไปยังไงเลยยังว่าไปแล้วคือเมียคือเมียบ้านน่ะ
เออคือกลับบ้าน
อืมคือเมียบ้านเก่า
โอ
นี่ล่ะ
้
อืม
ระหว่างไปนี่ไปไปเห็นเงินเฮีย
เออ ไปเห็นเงินเฮีย
วางอยู่พื้นมันบ่พอ
อืม เบิ่งคักๆก็เห็นตาพระเจ้าแผ่นดินเนาะ
เออ
อืม
ผู้อันบ้านล้อเก่า
อ่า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 เงิน
อืม
โอ้เป็นเงินรัชกาลที่เก้า
เออ
อืม
แต่ว่าบัดนี้ซูมเบิ่งคักๆเพ่งคักๆเห็นเลขห้าศูนย์บ่พอ
เออเป็นเลขห้าศูนย์
อ๋อ
โอ้มันมีหลายเลขเนาะนะทั้ง
อืม
ทั้งแบงค์ยี่สิบเนาะ
แม่น
อ่าทั้งแบงค์ห้าสิบ
เออ
อืม
อืม
อ่า
มันบ่มันเป็นใบห้าสิบก็ได้
เป็นไปห้าสิบเลย
เป็นมาสิบ
อืม
โอ
เลย
อืม
เห็นเลข้ห้าสิบวงกลมเลย
เออ เป็นใบห้าสิบตัว
โอ้บ่ได้เบิ่งเลขในใบหั่นบ่พ่อบ่เห็นบ่
บ่ได้เบิ่งคำฝัน
อ๋อ
ทำนายฝัน
อ๋อ
อืม
โอ้ยก็โศกแล้วพ่อ
ส่วนใหญ่ละ
เออปานนี้นั่นนี่ก็มีแต่โศกกับโศกคนน่ะ
ได้เฮียซ้ำติ
เออได้เฮียซ้ำแหม
เออ
แต่ว่ามัน
โอ้ยก็เข้าป้ายทะเบียนรถคันนี้เนาะ
เออ
เอ้าไปสิเป็นอิหยัง
คันนี้ห้าเก้า
อืม
ใส่น้ำสองเที่ยแล้ว
อ่า
โอ
หาเขา
้ ที่ตามตามไว้เนี่ย
ครับ
อืม
เก้าห้าศูนย์ก็เข้าเข้าป้ายทะเบียนรถปั๊บเลยเนาะ
อื ม
อืม
แต่ว่าบ่เห็นอันรหัสอยู่ในแบงก์มันบ่เห็นมันบ่พอ
บ่เห็นแต่ตัวใหญ่มันเนี่ย
เออเมืองเกื้องเลย
อืม
ว่าบักห้าสิบ
อื
<laughs>
ม
โอ้เห็นบักห้าสิบบักเดียวเลยโอ้
เออ
หยากากสากเลยเหรอ
อืม
เออ
อืมบ่ว่าตัวอื่นแล้วครับบักห้าเพิ่นพ่อเพิ่นว่าเห็นห้าศูนย์ตัวเดียวนี่เนาะ
เออ อ่า
อืม
นั่นล่ะขั้นแม่นสามตัวก็สิแม่นเก้าเป็นเพิ่นเป็นเก้านะวะเนาะ
โอ้คันแม่น
อ่าอ่าอ่า
ครับ
สองตัวนี่ก็ห้าศูนย์ตัวเดียวแล้วเนาะพ่อ
เออ
อื
อื
ม
ม
สามตัวกับเป็นเก้าห้าศูนย์พี่น้อง
อืมอืม
เนี่ยพ่อเพิ่นบ่ฝันหลายเด้เพิ่นฝันตุนเท่านี้เด้ได้กันแขนรถ
อืม
นี่แหละที่มาของสั่งไง
เออ
อืม
โอ้ได้เลข
ฝันตั้งแต่ตอนหวดวันที่พอ
ครับแต่ตองหมด
เราก็บ่ฝันหยังอีกเลย
บ่
ไปหาไว้ไปพอลอตเตอรี่หาไว้ไป
อืม
ว่า หาแล้วสองสองใบแล้ว
เออ
ได้สองใบแล้วโอ้
ว้ายเงียนมาแล้ว
เออ
เรียนได้แล้ว
โอ
ได้ส้องใบแล้วได้แล้วอ่ะ
สองใบแล้วพี่น้องชุดใหญ่แล้ว
ครับอืม
อ่าฝันเกี่ยวบ่ล่ะพ่อ
โอ้จากรถซื้อๆบัตร <laughs> ซื้อมาแล้ว
โอ้เอามาแล้วซื่อๆอยู่บ่ฝันบ่ฝันหยังเลยบ่พ่อ
มา
โอ้ยพ่อ
บ่ฝันเพิ่ม
พ่อเพิ่นบ่ค่อยฝันหลายเพิ่นฝันทีเดียว
ทีเดียวติแต่ว่าส่วนมากต่องวดนี่สำคัญเนาะ
อืม แม่น
อืมสำคัญเลยของพ่อนี่
ก็คือบ่เห็นกบอยู่ในสางก็ต้องงวดดี
อ่า
อืม
อืมกับกบอยู่อิหยังอยู่ในบ่อเน่นอันผงติอิหยังนั่น
อ่า
อ่า
เปิดขึ้นตาเหลี่ยมแม่นๆอยู่บ่ไปไสนี่
อ่า
<laughs>
เออ
อืม
เขามาแต่หุ่นเด้กับงูสองหัวพุ่นแหล้ว
อ่า
งูสองหัวแต่ก็สองงวดหมดเลย
มันจะ โอ้ยสามงวดพุ่นน่ะ
เออ
อ่า
อยู่น้ำงูนี่
อืม
เออตั้งหกหกอิหยังแหน่หกหยังแหน่โอ้ยมันนึงเวอร์ดึงคนสามหัวงูสามหัวเพิ่น
นั่นแหละ บ่ฝันหลายหรอกมันตอนนี้
เออ
หางเดียวขอหรอ
เออ
หาศูนย์
เออ
อ่าหาศูนย์
ทำให้สองตัวเลย
มือเกิกเลยติพอ
ว่า
อืม
เดี๋ยวไปก็เงินใบห้าสิบ
อืมเอาพอ
อ่ะ
คือเก่า
คุณพอจับให้
อื
อืม
เบิ่งพี่น้อง
ม
เดี๋ยวไปก็เห็นเบอร์
เออ
ใบห้าสิบทีเดียวรอด
เออขั้นขั้นที่แม่นสามตัวก็
ครับ
เดี๋ยวไปก็เห็นพระเจ้าแผ่นดินผู้
โอ้เดี๋ยวเห็นพระเจ้าแผ่นดินพร้อม
เออ
เออผู้ราชการที่เก้า
อืมท่านจะได้สามตัวติ
โอ้ เออ
เออขั้นสามตัวอืม
เข่งปานนี้แล้วเนาะ
อื
เก้าห้าศูนย์ตัดเล่นสองตัวกับห้าศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้นแหละครับ
ม
เอฟ ซีครับผมอ่าห้าเก้า
อืม อืมอืม
ห้าเก้าห้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์เด้อเอฟ
อื
ซี ครับ
อืม
เอาหัวขึ้นหัวลงนำ
ม อืม
ครับผมอืมอืม
อื
อ่า
ม
ครับพี่น้องตัดเหรียญก็จะได้ตัวนี้
ครับผม
อืม
โชคมัน
ลำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อืม
ครับผม
ตกมาเข้าเนาะ
ครับ